จ้าจ้าจ้า
จ้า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 
โวยเองโวยเองรู้จักไหมเก่ง
โทษลูกแม่แต่อีก
เพลงญี่ปุ่นน่ะดังไหมบอยเอง มันดังแต่บ้านเรา
ถ้าเขาพอติ๊กต็อกอ่ะมันมันถูกมันอ่ะ พอชาลีพอติ๊กต็อกไอ้ติ๊กอ่ะ
มันต้องพอที่ต้องพอน้องอ้อนี่คนเดียวพอแล้ว
เอาเต้นเร็วบอยเอง
แล้วเต้นเหรอ
เอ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 
อ๋อมาเลยแล้วเกาะหมุนไปตัว
เมานมเมานม วันที่สอง ไอ้ภูมิจนหน่อย
โอ้โหเพลงติ๊กต็อกมันโมหนักเฮ้ย
ไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิ
จ้าจ้าจ้า ไอ้ผมสอบว่ามันเต้นไหน ถ้าเปิดเพลงมาหนามันเต้นเนี้ย โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวโอ๊ยมาฉี่ไหมลูก เดียวทางซ้ายหนึ่งที
ลุงอิมกาดเรานี่นะ
ต้องรักหนึ่งทีเดียวขออีกทีละกันไหนเต้นเหรอ
เขาว่ามันมันมาแย่ต่างหน้ามันแปลกมือคนเดียวนะว่าอ่ะนี่เจ๊ว่าเอเอเอว่าเอเอนะมันแปลกคนเดียวมั้ย
นะ อยากจะได้ต้องรักหนึ่งทีเดียวขออีกทีละกัน คนแบบคนนั้นคนจะนอนอีก
เออเก่ง
ใช่
เก่ง
พอแบบนี้นั่งยองแบบนี้ด้วย
อ้าวตบมือ คุณหมอตรวจให้หน่อยครับ
ครับ
เอาฟังหัวใจหน่อยครับ เป็นอะไรครับ
เป็นโควิดครับ
ฮะ
เป็นโควิด
ว้ายเป็นโควิดเลยเหรอ
เป็นโควิด
<laughs> อ่ะฉีดยาหน่อย
นี่ไง
ฉีดยาหน่อยครับ จะได้หายครับ
ครับ เดี๋ยวหมอแป๊บเดียวครับ นี่
ครับ ฉีดยาหน่อยครับ หายยังครับ
หายแล้ว
โอ้ คุณหมอเก่งจัง ผมครับ ตบมือ <laughs>
ไป โดนแป๊บนึงครับ
ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ
นี่ไง
อ่ะตรวจหน่อย เป็นโรคอะไร
เป็นนกขี้หมู
<laughs> ขี้มูก
ตาตาดุก ตาดุก
กระดูก
อันนี้ตาดุกก็มี
ครับ
มีหัวใจตาดุกด้วย
เออ
ตาดุกถามมาตาปานี่เนาะ
เอาคุณหมอ คุณหมอรักษาหน่อย
ครับ รักษาเลยเหรอ
ครับ ฉีดยารักษาหน่อยครับ
ครับ โอเค
หาย หายยังครับ
หายแล้วไปได้
ขอบคุณครับ อะไรนะครับ
เพิ่งทับของบินไปแล้ว
ครับ
เย
ขอบคุณครับคุณหม้อ
บายบายจบดีเนาะ
ขอบคุณครับ อืม จอด เออขำแล้วเหรอ เอาออกไง อึ๊บ อึ๊บ เหี้ยแข็งแรง ห้ามฮือลงกันลูก เบรกแล้วถอยหลัง เฮ้ย เดินหน้ากะ เดินหน้า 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 เออ เก่ง เอากลับมากลับมา ถอยหลังมา ถอยหลังมา ไอ้ภูมิถอยหลังมาครับ ไม่เอา ไม่เอา แม่ก้อยเอาเวรมาพอดี กลับบ้านบ่ เอ๊ะ